สวัสดีครับ นี่คือ One Minute with moomall moomall Insider Class นะครับ เป็นคลาสออนไลน์จากทาง moomall ซึ่งได้จัดขึ้นเดือนละ หนึ่ง ครั้งเท่านั้นนะครับ ซึ่งในแต่ละครั้งท่านที่ได้เข้าร่วมคลาส จะได้ฟังเนื้อหาสุดพิเศษครับ ที่หาไม่ได้ทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นการอัปเดตเทรนด์ต่างๆ ให้กับเหล่า pacer หรือว่าความรู้เชิงลึกจากกูรูที่เราได้คัดสรรมาให้คุณแล้วนะครับ รับรองว่ามีประโยชน์ต่อการทำการตลาดออนไลน์ของ pacer เป็นอย่างแน่นอนครับ โดยคนที่สามารถเข้าร่วม moomall Insider Class ของเราได้ครับ จะต้องมีคุณสมบัติอย่างใดอย่างหนึ่งต่อไปนี้ครับ เป็น เจ พี ใหม่ หรือเป็น pacer อยู่แล้วเพียงซื้อซ้ำและยืนยัน หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี หรือเป็น pacer ที่ทำคุณสมบัติ Boosting Bonus ได้ ห้าร้อย หรือ หนึ่งพัน เอ็ม พี ครับสำหรับ moomall Insider Class ครั้งหน้าของเรานะครับ ที่จะจัดขึ้นในวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ เป็นครั้งที่ แปด ของ moomall Insider Class แล้วนะครับ ซึ่งสำหรับผู้ที่ทำคุณสมบัติในเดือนธันวาคม จะมีสิทธิ์เข้าร่วมกิจกรรมนี้ ซึ่งทุกท่านจะได้พบกับอาติรีวิวครับ ที่เรียกว่าเป็นเทพเจ้าแห่ง TikTok กับเทคนิคการสร้างผู้ติดตามหลักแสน ที่จะเป็นประโยชน์กับเหล่า pacer ทุกท่านนะครับ ที่สามารถนำไปใช้ได้จริงอย่างแน่นอน